สวัสดีครับ ผมแบงค์เซล OJ สาขารังสิตนะครับ ก็วันนี้นะครับจะบอกว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยสนใจตัวของ Jaecoo J6 Pro ตัวเริ่มต้นคันนี้มากนะฮะซึ่งอยากจะรู้ว่าเฮ้ยได้ออปชันอะไรไปบ้าง แล้วก็ออปชันอะไรที่ไม่เหมือนกับตัวท็อปวันนี้เดี๋ยวแบงค์จะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรถตัวจริงกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คันนี้จึงเหมาะกับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าเป็นคันแรกนะครับ อย่างที่2นะครับต้องการคุมงบนะครับเรื่องของการผ่อนนะครับยอดดาวน์ต่างๆนะครับคันนี้ตรงนี้จะเป็นที่ลากจูง สามารถใส่ห่วงเหล็กลากจูงได้นะครับแค่นี้รถก็ดูเป็นสไตล์ออฟโรดแล้วนะครับตัวของล้อเดิมๆจากโรงงานครับจะมีความหุบนะครับจากซุ้มล้อนิดนึงนะครับจะมีความหุบเข้าไปจะหล่อไม่สุดนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวของเป็นยาง all terrain นะฮะจะบอกว่าออปชั่นต่างๆความปลอดภัยทุกอย่างเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับก็ไม่ได้ และรถที่จอดอยู่ด้านข้างแบงค์ตอนนี้ก็คือ jaecoo J6 Pro นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นนี่แหละขับ 2 ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 799,000 ส่วนในตัวท็อปขับ 2 นะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 ซึ่งต่างกัน 100,000 จะบอกว่าออปชั่นต่างๆนะครับแทบเหมือนกันทุกอย่างนะครับ จะต่างกันเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ แต่ระบบความปลอดภัยทุกอย่างเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้ได้ออปชั่นอะไรไปบ้าง อันดับแรกนะครับเรื่องของกำลังขับเคลื่อนก่อนเลย คันนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 100%นะครับกำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ 184 แรงม้า ส่วนแรงบิดนะครับอยู่ที่ 220 นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 65.69 กิโลวัตต์อาวชาร์จ 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ 426 กิโลเมตรต่อมาตรฐาน NEDC ซึ่งจะบอกว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี้ยเหมือนกับตัวท็อปเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับกำลังมอเตอร์คันนี้นะฮะ detail ด้านหน้านะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแนวตั้งฉากแบบนี้ สัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขามากๆ Jaecoo J6 เนี่ยคือจะเป็นรูปตัว I นะฮะแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ไฟหน้าในตัวเริ่มต้นนะครับจะเป็น LED แต่ในตัวท็อปนะครับจะเป็น Matrix Matrix คือดีกว่ายังไงก็คือปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้ แต่คันนี้ก็จะมีไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็นโลโก้ตัว I แบบนี้เลยสวยมากๆนะครับ อันนี้ก็เอกลักษณ์ของเขาอีกเช่นกัน แล้วก็กล้องนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับจะได้ 360 องศา ถ้าในตัวท็อปจะได้ 540 องศา ซึ่ง 540 องศากับ 360 ต่างกันยังไงก็ 540 เนี่ยก็คือจะได้มุม 3D 3 มิตินะครับ เราสามารถสไลด์ได้รอบคันเลยนะฮะ แต่จริงๆแล้ว 360 องศาก็เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตจริงแล้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น2 layer แบบนี้นะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้เรียบร้อย คันนี้นะครับจะเหมือนกับตัวท็อปเลยมีระบบช่วยเบรกนะครับ ระบบ ADAS ต่างๆ อยู่ครบแทบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกนะครับ เบรกฉุกเฉิน ระบบตัวของออกตัวทางลาดชันนะครับ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันก็มีมาให้นะครับ ก็เรียกง่ายว่าแทบจะไม่ต่าง จะต่างกับตัวท็อปแค่ไม่กี่อย่างนะครับ นั่นก็คือระบบพวก lane keeping เตือนให้รถอยู่ในเลนนะครับ ให้รถอยู่ในช่องทางนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาไม่มีก็คือตัวของช่วยเตือนการออกตัวนะครับ ในตัวท็อปจะมีนะ ตัวนี้จะไม่มี ต่างกันแค่นี้ นอกนั้นเหมือนกัน อีกอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสายแต่งรถออฟโรดนะครับ ก็สามารถถอดตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นที่ลากจูง สามารถใส่ห่วงเหล็กลากจูงได้นะครับ แค่นี้รถก็ดูเป็นสไตล์ออฟโรดแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น detail ด้านหน้าของตัว J6 Pro ตัวเริ่มต้นคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อว่ามีออปชันอะไรบ้าง และนี่ก็คือมิติด้านข้างตัวรถนะครับ จะบอกว่าตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยมิติบอดี้ทุกอย่างเท่ากันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ แล้วก็ตัวของล้อและยางนะครับ มาไซส์เดียวกันเลยนะครับ จะเป็นขอบ 18 ซีรีส์เดิมๆจากโรงงานนะครับ อยู่ที่ 225/60 R18 นะครับจริงๆแล้วตัวเนี้ยผมอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมกัน หรืออยากจะให้ผมใส่แม็กนะครับแล้วก็ตกแต่งพร้อมออกจากโชว์รูมก็สามารถแจ้งมาได้นะครับผมสามารถแนะนำเรื่องของการแต่งได้เนี่ยผมอยากให้ดูตัวของล้อนะครับตัวของล้อเดิมๆจากโรงงานครับจะมีความหุบนะครับจากซุ้มล้อนิดนึงนะครับจะมีความหุบเข้าไปจะหล่อไม่สุดนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวของเป็นยาง all terrain นะฮะพอเราเปลี่ยนยาง all terrain ปุ๊บมันจะพอดีกับซุ้มเลยนะครับรถมันจะดูเต็มขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วถ้าใครอยากได้ซีรีส์ที่เป็นหน้ายางหนาๆหน่อยเนี่ยอาจจะต้องไปยกสูงด้วยนะครับเปลี่ยนเรื่องของโช้คนะครับใส่อะแดปเตอร์แล้วก็อาจจะมีการปาดซุ้มเล็กน้อยนะครับด้านข้างตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะครับซึ่งเขาต่อมาจาก layer ด้านล่างของกันชนด้านหน้าด้านข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยมีระบบ blind spot นะครับเหมือนกับตัวท็อปเลยมีกล้อง 360 องศาด้านข้างส่วนไล่มาด้านบนนะครับด้านบนจะมีราวหลังคามาให้ด้วยนะฮะเวลาลูกค้าต้องการติด rack หลังคานะครับสามารถยึดติดกับราวหลังคาได้เลยและด้านบนเขาจะ wrap เป็นสีดำแบบนี้นะครับสี body ในตัว J6 เริ่มต้นเนี่ยจะมีสีสีด้วยกันจะมีสีดำสีเทาสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินแต่ยังไงนะครับท่อนบนตรงนี้เขาจะ wrap เป็นสีดำเงาให้ตรงนี้ลอกออกได้นะพอดีอันนี้เป็นรถในสต็อกถ้าลอกออกมาก็จะเป็นสีดำเงานะฮะตัวมือจับนะครับก็จะเป็นแบบแนบไปกับ body ตัวรถแล้วก็ด้านล่างเป็น2 layer แบบนี้ นี่เวลาเราไปขูดขีดอะไรเงี้ยกระแทกอะไรเงี้ยก็สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายกว่าระดับสูงจากพื้นนะครับ195มิลลิเมตรนะฮะประมาณนี้นี่เป็นทรงกล่อง Boxy แบบโอ้โหดูหล่อไหมดูแบบลุยๆออกแนวออฟโรดหน่อยถ้าผมแนะนำนะเวลาตกแต่งนะครับก็ใส่ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กยางเปลี่ยนใหม่แล้วก็ใส่บันไดข้างเพิ่มเติมนะครับอาจจะใส่บันไดปีนขึ้นไปชั้นบนประมาณนี้หน่อยนะฮะก็เราสามารถตกแต่งให้เสร็จเรียบร้อยได้นะครับจากโชว์รูมเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่ามี option อะไรบ้างมาดูที่ด้านท้ายกันต่อบ้างนะครับด้านท้ายนะครับ retail ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเบรกนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบแนวตั้งตัว I แบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์นะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกับตัวท็อปนะครับในตัวท็อปจะได้เป็นกล่องเก็บสัมภาระด้านหลังมาให้ในตัวเริ่มต้นจะไม่มีนะแต่จะบอกว่าเราสามารถไปติดตั้งตัวของกล่องด้านหลังเพิ่มเติมได้นะฮะด้านหลังก็ออกแบบมาเป็น2 layer เช่นกันนะครับก็เหมือน feel ออฟโรดมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้เรียบร้อยมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วก็ในตัวนี้ก็จะได้ Rear Cross Traffic Alert ด้วยฟังก์ชันเนี้ยก็จะได้แบบเดียวกับตัวท็อปเลยคือฟังก์ชันเนี้ยเวลาเราถอยรถออกจากซอยใช่ไหมครับก็เราจะไม่สามารถเห็นรถทางตรงที่ขับผ่านฟังก์ชันเนี้ยจะช่วยเตือนเรานะครับเวลารถมาในระยะที่เรดาร์ตรวจจับได้ว่าเฮ้ยมีรถทางตรงมาก็เราจะได้ระวังก่อนที่เราจะถอยออกจากซอยนี่ตัวเริ่มต้นก็มีฟังก์ชันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วส่วนการเปิดประตูนะครับเปิดประตูแบบบานตู้เย็นแบบนี้จะบอกว่ารถคันนี้จะไม่ได้สูงมากระดับแบบ SUV 100% นะครับถ้าเปิดจากด้านบนเนี่ยผมสูงประมาณนี้มันก็จะติดหลังคาแล้วใช่ไหมยิ่งคนสูง 170 80 อะไรอย่างเงี้ยโหก้มนี่ปวดหลังแน่นอนนะฮะเขาเลยดีไซน์ออกแบบให้เปิดด้านข้างแบบนี้เพื่อที่จะได้เข้าออกได้สะดวกนะครับเนี่ยก็เข้าออกหยิบของได้สะดวกแล้วก็ในตรงประตูนะครับก็จะมีที่เก็บนี่ตรงตะข่ายมาให้แล้วก็ ที่แขวนของตรงนี้นะครับ3กิโลกรัมนะครับสามารถแขวนได้อีก แล้วตรงนี้จะเป็นประตูเปิดจากด้านในนะครับก็สามารถเปิดจากด้านในได้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีด้านข้างตรงนี้สามารถเก็บของได้เล็กน้อยนะครับจะเป็นหลุมเข้าไปเดี๋ยวผมตัดภาพให้ละกัน มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับแล้วก็สามารถแขวนอะไรได้เล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ก็สามารถแขวนได้ เปิดออกมาปึ๊บก็จะเป็นชาร์จไฟฉุกเฉินให้ แล้วก็ชุดช่วยปะลมยางนะครับก็จะมีหลุมโฟมแบบนี้สามารถเก็บของได้อีก ส่วนการพับเบาะแถวที่2นะครับจะพับแบบ 60-40 นะฮะก็จะสามารถพับแยกได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูตัวอย่าง วิธีพับเบาะนะครับจริงๆก็สามารถพับได้ 2 แบบนะครับแบบที่ 1 คือพับจากตรงนี้ได้เลยนี่ปืบลงมา แต่มันจะไม่ได้ระนาบ 100% นะฮะ ผมพับให้ดู ปึ๊บ มันจะไม่ได้ระนาบ 100% นะครับมันจะมีความแบบเป็นเนินอยู่นะครับแต่ถ้าอยากได้ 100% จะมีวิธีอยู่คือ เราต้องดันอันนี้ขึ้นไปก่อนยกอันนี้ขึ้นไปก่อนตรงเบาะที่นั่งนะครับที่นั่งลงก็จะมีเชือกอยู่นะครับเป็นห่วงดึงอยู่เราดึงมาได้เลยปึ๊บนี่ดึงมาแล้วพับลงไป ปึ๊บ อันนี้ก็จะระนาบ 100% เลยแต่เราจะเสียพื้นที่ที่วางเท้าของแถวที่2ไปนะฮะอันนี้ก็สามารถ 100% ก็จะได้พื้นที่ที่มันเรียบขึ้นนะฮะก็สามารถลองไปปรับใช้ดูกันได้นะครับสำหรับการพับเบาะแถวที่2ในรุ่นนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องระบบการชาร์จไฟนะครับนี่เปิดมาปุ๊บนี่เป็นแบบไฟฟ้าด้วยเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับนี่ตัวเริ่มต้นนะได้ฝาปิดชาร์จไฟฟ้าด้วยนะฮะก็เป็นระบบไฟฟ้า 100% นะครับรองรับ AC DC เลย AC นะครับรองรับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับส่วน DC นะครับรองรับอยู่ที่ 80 กิโลวัตต์อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มปลดปิดนะครับกดหนึ่งครั้งปุ๊บก็ปิดเรียบร้อยนี่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องระบบการชาร์จไฟของเขานะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างมาดูภายในกันบ้างนะครับบอกเลยว่าภายในนะครับแทบไม่ต่างกับตัวท็อปเลยตัวของเบาะผู้ขับขี่นะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทางนะครับแล้วก็มีระบบ Welcome Seat นะครับแล้วก็ Memory Seat ด้วยนะครับในตัวนี้เหมือนตัวท็อปเลยส่วนเบาะของคนนั่งนะครับจะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับปรับได้ 4 ทิศทางนะฮะและออปชันคันนี้ที่หายไปก็คือตัวเป่าลมระบายความร้อนที่เบาะซึ่งในตัวท็อปขับ2เนี่ยจะมีฟังก์ชันนี้นะฮะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาก็จะมีโลโก้คำว่าตัว I ตรงนี้ iCar อยู่ตรงกลางเลยแล้วก็เป็นระบบแบบจอยสติ๊กนะครับลูกกลิ้งหมุนหมุนหมุนกดซ้ายกดขวาที่ลูกกลิ้งได้เลยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวเรื่องปรับพัดลมแอร์นะครับอุณหภูมิแอร์ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นเรื่องของมัลติมีเดียนะครับที่เป็นลูกกลิ้งนะครับมีระบบสั่งงานด้วยเสียง multifunction บนพวงมาลัยให้เรียบร้อยแล้วก็ก้านฝั่งขวามือนี้จะเป็นตัวของเรื่องเกียร์ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอยู่ในก้านฝั่งซ้ายหน้าจอนะครับของผู้ขับขี่นะครับขนาด 9.2 นิ้วส่วนตัวของหน้าจอ center ตรงกลางนะครับ 15.6 นิ้วเท่ากันเลยกับตัวท็อปนะครับและสำหรับโหมดการขับขี่นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดเหมือนกันเลยนะครับก็จะมีโหมด Eco Normal Sport ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด Custom นะครับอันนี้สามารถปรับแต่งได้เองเลยตรงนี้เป็นแอร์นะครับแอร์กลางก็คือปรับขึ้นลงได้เยอะมากนี่ขึ้นสูงต่ำได้เยอะมากซ้ายขวาจะเป็นแบบแนวตั้งนะครับแอร์แบ็กนะครับทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันนะครับก็เหมือนตัวท็อปเลยแล้วก็จะมีจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นตัวเริ่มต้นเนี้ยไฟ ของตัวรถนะครับจะปรับได้ 64 เฉดสี จะมีเฉพาะที่เป็นราวประตูเท่านั้น แต่ถ้าเป็นในตัวท็อปนะครับจะมีรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้ารอบประตูนะครับไฟสองเท้าอะไรเงี้ยตัวของตัวท็อปจะมี wireless charger มีมาให้เช่นกันนะครับรองรับ 50 วัตต์เหมือนกันมีระบบกันลืมด้วยนะ อย่างเช่นเราเปิดระบบฟังก์ชันนี้ไว้เราชาร์จโทรศัพท์ไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วเราลงจากรถไปโดยที่เราไม่ได้หยิบโทรศัพท์จะมีระบบแจ้งเตือนเรานะฮะก็อันนี้ก็ใส่มาให้เหมือนตัวท็อปเป๊ะๆเลย มีที่จับนี่เวลาเราขับรถลุยๆหรือทางที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะฮะตรงกลางนะจะมีกิมมิคด้วยนะฮะเป็นรูปตัว I นะครับตรงระหว่างแอร์ก็สวยงาม ตรงนี้ที่เปิดกดปุ่มหนึ่งครั้งปุ๊บก็เปิดแบบนี้นะครับมีที่รักษาความเย็นให้ด้วยนะเป็นเหมือนช่องแอร์นะครับก็มีมาให้ด้วย ตรงนี้ที่วางแก้วนะครับด้านล่างก็เก็บของได้ด้วย มีช่อง USB Type A แล้วก็ Type C ให้อย่างละจุดนะครับ ส่วนที่เปิดตรงนี้นะครับจะเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปเหมือนกันนะครับ เราเปิดจากหน้าจอได้เลยนี่เปิดปุ๊บนี่เรียบร้อยนะครับ แต่เวลาปิดก็ต้องปิดแบบ manual นะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็นของ Pioneer นะครับ ในตัวเริ่มต้นมี 6 ตำแหน่ง ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะอยู่ที่ 8 ตำแหน่งนะฮะแล้วที่สำคัญคันนี้มีม่านซันรูฟมาให้ด้วยนะฮะเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เราเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นม่านแล้วก็กระจกนะครับ สามารถเปิดหลังคาได้ด้วยนะฮะแล้วก็กระจกมองหลังตรงนี้นะครับ ก็ในตัวเริ่มต้นจะเป็นแบบอัตโนมือนะฮะปรับด้วยมือส่วนตัวท็อปนะครับจะเป็นแบบออโต้นะฮะมือเปิดประตูนะครับจะเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับเปิดได้เลยเปิดเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะนี่บอก Welcome Seat เห็นไหม อ่ะปิดประตูเปิด นี่จะเข้าไปเองนี่เลื่อนเองนะตัวเริ่มต้นได้ขนาดนี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มแล้วล่ะนะฮะแล้วก็ตัวประตูนะครับถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าแบตหมดล่ะเปิดยังไงเพราะมันใช้ปุ่มกดใช่ไหมก็จะมีปุ่มเปิดฉุกเฉินอยู่นะครับอยู่ตรงนี้ใต้นี้นะครับก็สามารถดึงสลักเปิดฉุกเฉินได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันต่อครับมาดูตัวของที่นั่งแถวที่ 2 กันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับจุดที่ต่างกับตัวท็อปนั่นก็คือตัวระบายลมที่เบาะนะครับถ้าในตัวท็อปเนี่ยจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยแต่ในตัวเริ่มต้นจะไม่ได้มีมาให้นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีแอร์นี่แอร์นี่จะตัวของแอร์เหมือนกันเลยตัวท็อปนะครับจะบอกว่ามีแอร์ปรับสามารถปรับซ้ายขวาได้แยกคู่นะฮะแต่อุณหภูมิไม่สามารถปรับได้นะครับแล้วก็มีช่อง USB Type A Type C มาให้อย่างละจุดนะครับนี่ปุ่มเปิดประตูนะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยกดปุ่มหนึ่งครั้งปุ๊บประตูก็จะเปิดนะครับมีที่ใส่เอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นที่จับนะครับมีที่แขวนสูทให้มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับเวลาไฟเปิดด้านหลังปุ่มด้านหลังเนี่ยก็จะมี shortcut ด้วยนะครับแถวๆใกล้เลื่อนกระจกเนี่ยกดหนึ่งครั้งปุ๊บ ปิดม่านบังแดด
คำสั่งถูกดำเนินการแล้ว
นี่ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ตัวของพื้นที่การนั่งเนี่ยหูบอกเลยว่ารถที่เป็นทรง Boxy เนี่ยจะได้พื้นที่ด้านหลังที่มันกว้างมากๆคือนี่ปุ๊บเห็นไหม legroom นี่เบาะผมเลื่อนมานะเพราะว่าตรงนี้เป็น welcome seat ใช่ไหมครับเขาเลยถอยออกมานะครับมันก็เลยดูชิดหน่อยแต่ถ้าการขับขี่จริงเลื่อนไปหูบอกเลยว่าเหลือเฟือ headroom ก็เหลือเฟือนะครับตรงกลางนั่งได้นะครับเพราะว่าตรงพื้นเนี่ยมันไม่มีรอยนูนออกมานะครับก็จะเป็นเรียบ หมดเลยนะครับ พื้นที่วางเท้าแถวที่ 2 มีที่วางแก้วอะไรมาให้นะครับ พักแขนมาให้ พอดีอันนี้รถจอดในสต็อกนะครับ ผมเลยไม่ได้ดึงให้มันห่อพลาสติกอยู่ โอเค อันนี้ก็คือพื้นที่ของห้องโดยสารแถวที่ 2 ครับผม และนี่ก็คือการรีวิว jaecoo J6 Pro ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ เพราะว่าส่วนต่างกับตัวท็อป 100,000 บาท กับออปชั่นบางอย่างที่หายไปไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ คันนี้จึงเหมาะกับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าเป็นคันแรกนะครับ อย่างที่2นะครับต้องการคุมงบนะครับเรื่องของการผ่อนนะครับยอดดาวน์ต่างๆนะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นสายเทคโนโลยีนะครับความสะดวกสบายเป็นหลักเนี่ยไปคันที่ตัวท็อปเลยนะครับอันนั้นตอบโจทย์กว่า ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถ Jaecoo นะครับไม่ว่าจะเป็น J5 J6 J7 นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นกับแบงค์ได้นะครับอยากตกแต่งพร้อมเสร็จสรรพจากโชว์รูมเลยก็สามารถแจ้งแบงค์ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบงค์ด้วยนะครับคลิปหน้าจะรีวิว Jaecoo รุ่นอะไรต้องคอยติดตามชมวันนี้แบงค์ไปก่อนสวัสดีครับ